ต้อนรับสู่วิวาห์ผจญภัยของบ้านผางามซึ่งจัดมาแล้วทั้งหมด 11 ปีนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกิจกรรมระดับโลกแบบนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมายังไงนะครับ วิวาห์ตัวนี้จะว่าแปลกก็แปลกนะครับ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าทำไมมันจะต้องมาวิวาห์กันท้าทายผจญภัยกันแบบนี้ ความเป็นมาก็คือตั้งแต่แรกเลยนะครับ ครั้งแรกเลยคือน้องชายฝาแฝดของผมนะครับคือคุณบีก็จะแต่งงานครับ แต่ด้วยความที่เราทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการปีนผา มีเพื่อนๆก็ล้อกันบอกว่าเฮ้ยนี่จะแต่งงานกลางหน้าผาเลยหรือเปล่า คุณบีก็ล้อเล่นเอาจริงนะครับ เพราะว่าเอาแล้วทำไมถึงจะไม่ทำล่ะ เราก็เลยเริ่มทำกันนะครับใน ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นวันที่ 3 ธันวานะครับ ปี 2002 นะครับ ก็เริ่มจะทำจดทะเบียนสมรสนะครับ กลางหน้าผาเป็นปีแรก เนื่องจากว่าเราเป็นคนหน้าผาครับ เราชอบการปีนผา จากนั้นปุ๊บเนี่ยกลายเป็นจุดเริ่มครับ คือทางจังหวัดเนี่ยให้ความสนใจมากเพราะว่าสื่อหนังสือพิมพ์นะครับทั้งในนะครับ แล้วก็สื่อต่างประเทศเนี่ย มาสัมภาษณ์แล้วก็ทำภาพไปลงกันก็เลยบอกว่าทำเป็นงานของจังหวัดดีไหมเราก็เลยเริ่มเป็นงานของจังหวัดตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาครับ โดยในปีแรกๆเราก็ทำเหมือนแบบที่ฝาแฝดของผมครับคุณบีนะครับ ก็ไปจดทะเบียนสมรสกลางหน้าผา มีนายทะเบียน มีเอาโต๊ะไปวางกลางหน้าผา แล้วก็เซ็นตรงนั้นนะครับ จากนั้นมาก็คู่บ่าวสาวก็ค่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ กิจกรรมก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าพี่ๆในแต่ละปีนะครับ พี่ๆสื่อก็อยากจะได้ภาพที่แปลกใหม่ บางปีเราก็จะเป็นมีเค้กแต่งงานกลางหน้าผา บางปีก็มีกรรมเทพไปแผงสอนนะครับ แล้วก็พอมาปีหลังๆ นอกจากจะมีการจดทะเบียนสมรสกลางหน้าผาแล้วเนี่ย เรายังเพิ่มการผจญภัยไปในหลายอย่าง ซึ่งเป็นลักษณะเป็นซีรีส์เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่มีวิวาเหินฟ้า คู่บ่าวสาวจะต้องขึ้นชิงช้ายักษ์นะครับ มาเหวี่ยงกัน โดยเจ้าสาวครับต้องมาโยนดอกไม้ให้กับสักขีพยานในงานนะครับ ปีต่อมาก็เป็นวิวาเหาะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าวิวานะครับเหาะจริงๆเนี่ยบินไปสูง 25 เมตรเป็นยังไงนะครับ ก็เขาก็ขึ้นไปเต้นลีลากลางฟ้าครับ ในบางปีก็จะเป็นฮันนีมูนผจญภัย ก็จะต้องมาคอยหนีโจรสลัดครับ ซึ่งปีหลังๆนี่คู่บ่าวสาวเหนื่อยมาก เพราะว่าจะต้อง รวมแพ็กเกจครบทุกอย่างเลย คือไม่ใช่ผจญภัยตัวเดียว ผจญภัยกันทีเดียวแทบจะ 4 ตัวนะครับ ปีที่แล้วก็จะเป็น Runway of Love ครับ ก็คือคู่บ่าวสาวจะต้องวิ่งหนีลูกบอลดอกไม้นะครับ ซึ่ง เป็นบอลดอกไม้ที่มาแสดงความยินดีขนาดใหญ่ครับ ก็ในปีนี้ไฮไลท์ของเราก็คือบอลลูนดอกไม้ขนาดยักษ์นะครับ ที่จะพาคู่บ่าวสาวขึ้นไปครับ เขาจะต้องง้างธนูแห่งความรักนะครับ เพื่อจะยิงเข้าไปสู่เป้าหมายนะครับ หรือเป็นบ่วงรูปหัวใจขนาดใหญ่ นั่นหมายถึงว่าคู่บ่าวสาวที่จะมีรักแท้นะครับ ต่างฝ่ายต่างต้องใช้พลังนะครับ ร่วมกันในการที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคความรักครับ มุ่งเข้าไปสู่เป้าหมาย นี่คือธีมในปีนี้นะครับ นั่นก็คือ Balloon of Love นะครับ แล้วก็มี Archery of Love หรือธนูแห่งรักนั่นเองครับ ก็มีสีสันเฮฮานะครับ ค่อยๆจัดทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรม เราจะจัดในทุกๆวันที่ 12-13 กุมภาของทุกๆปีครับ ซึ่ง ข่าวก็จะลงไปในวันที่ 14พอดี และเป็นวันเกิดของทางบ้านผางามด้วยนะครับจริงๆแล้ววิวาห์ผจญภัยของเรานะครับ จุดมุ่งหมายหลักๆเลยนะครับไม่ใช่เพื่ออะไรก็คือเพื่อให้คู่บ่าวสาวทุกๆคนเนี่ยได้เฉลิมฉลองบรรยากาศความรัก ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรยากาศที่โรแมนติกที่สุด และในขณะนี้ก็ถือว่าเป็น อีเวนท์ที่ถือว่าเป็นระดับโลกแล้ว จะมีสำนักข่าว AP EPA นะครับรอยเตอร์ซึ่งจะมาคอยทำข่าวและเก็บภาพ แล้วก็ส่งออกไปทำให้หลาย ๆ คนนะครับทั่วโลกเลยก็ประหลาดใจมากว่า เอ๊ะแล้วไอ้วิวาห์ผจญภัยแบบนี้มันเป็นยังไงคอนเซปต์อะไรมันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยอย่างเงี้ยทำไมแต่งงานจะต้องมีเขาเรียกว่ามีโจรสลัดมาคอย